สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ Microsoft Azure เบื้องต้น Microsoft Azure เนี่ยจะให้บริการด้านแพลตฟอร์มต่างๆ แอปพลิเคชัน โปรแกรม รวมถึง Database Network ต่างๆ ด้วยครับ ก่อนอื่นเลยกดไปที่พอร์ตก่อนเลยเพื่อไปดูว่า นี่ครับ คอมพิวเตอร์จะมีแบบดิสต่างๆ service ต่างๆ ที่จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยใช้งานง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้าน network เพื่อจะเป็น Security ให้ผู้ใช้งานเนี่ยปลอดภัยในการใช้งาน อีกทั้งในด้านเมนูของ Storage เองเนี่ย ไม่ต้องทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมาคอยอัปเดต หรือแก้ไขไฟล์ต่างๆ นั่นเอง เราไปดูการใช้งานการสร้างต่างๆของ Microsoft Azure เพื่อเป็นการเริ่มต้นการใช้งานกันครับ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่ Virtual Machine ก่อนเลยครับ กดไปที่ Create เลยครับ เพื่อ Create Virtual Machine ของเรา ในที่นี้ที่มันขึ้น Disable อยู่เนี่ย ก็คือว่าไอตัวเครดิตของผมเนี่ยโดนล็อกเอาไว้ ก็คือยังไม่มีตังค์ในนี้นั่นเองครับ หรือถ้าใครจะทำก็คือเติมตังค์เข้ามาครับ ใช้ได้เลย Resource Group เนี่ยก็ create name เลยครับ ผมจะเอาเป็นชื่อผม ต่อไป Virtual Machine Name สร้างให้แตกต่างนะครับ จะได้จำได้ ผมเอาเป็นชื่อเล่นผมแล้วกันนะ อันนี้อยู่เอเชียอยู่แล้ว เราไม่ต้องปรับอะไรมากครับ ส่วน Image ในการจำลองเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ทุกคนจะใช้เป็นอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows ตัวปฏิบัติการ Linux แต่ในที่นี้ผมขอเป็น Ubuntu แล้วกันครับ ผมเคยใช้ Ubuntu มาแล้วนะครับ ต่อไปที่ Disk กันเลย ที่ Disk เนี่ยเอาเป็นผมเลือกเป็น Premium SSD ไปเลย เพื่อความว่องไวในการถ่ายโอนข้อมูล หรือใครจะใช้เป็น Standard ก็ได้ครับ อย่างผมเนี่ยเข่งเรื่องการถ่ายโอนไว ของ Network ก็ไม่มีอะไรต้องปรับ หรือใครต้องการปรับเนี่ยก็ไปที่คลิกไปที่ Advanced ได้ฮะ แล้วก็ไปปรับเองเลย ในที่นี้เป็นการสอนเบื้องต้นผมก็เอาเป็นที่ Basic ก่อนแล้วกันนะ ไปที่ Manager ไม่ใช่ Manager สิ Management ทีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องปรับอะไรมันมากครับ ผมว่ามันก็ดีอยู่แล้ว อันนี้ปิดได้เลยนะฮะ Auto Shutdown เนี่ยเดี๋ยวมันปิดเอง ก็เลือกที่ Off ครับ พอแล้ว เผื่อใครเป็น On ไปที่ Advanced ครับ ก็ไม่มีอะไรต้องทำแล้วฮะ ไปที่ Tag เลย แท็กนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วฮะ ไปที่ Create ได้เลย เสร็จสิ้นในการสร้าง โดยที่มันขึ้นอย่างนี้เนี่ย นี่ก็จะเป็น โดยที่มันขึ้นอย่างนี้เนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าที่ผมบอกในข้างต้นก็คือเครดิตผมนั้นถูกระงับการใช้งานนั่นเอง แต่ก็จะดูง่ายๆฮะว่าตรงนี้ก็คือ ที่เราต้องจ่ายต่อชั่วโมงนั่นก็คือ 0.125 US นั่นเองฮะ ที่เราต้องใช้ต่อชั่วโมง จากนั้นเนี่ยพอเราสร้าง Virtual Machine เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ SQL Database เพื่อมาสร้าง Database ของเราฮะ Create ไปได้เลย อันนี้ก็ยังคงเป็นแจ้งแบบเดิมว่าผมไม่มีเครดิตนั่นเอง กรุ๊ปเนี่ยผมเอาเป็น Database Standard เลยก็คือ DB ที่ย่อมาจาก Database ฮะ underscore ชื่อผม พอเราสร้างตรงนี้ชื่อตรงนี้เสร็จแล้วก็คือนี้จะเป็น Database ที่ผมต้องสร้าง ในที่นี้ผมทำระบบของ เว็บ เซนเซอร์ละออของโรงเรียนสาธิตละอออุทิศเอาไว้ ผมก็จะเป็น Database เลย ชื่อ db underscore ละออ ชื่อย่อไว้จะได้จดจำง่ายๆฮะ จากนั้น next ได้เลยฮะ next ไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บ backup simple next ได้เลยฮะ นี้ก็เป็นที่เราสร้างไว้ นั่นฮะก็จบเป็นแค่นี้ในการใช้สอนการเข้าการสร้าง เพื่อจะเอาอัพไฟล์ขึ้นคลาวด์ของ Microsoft Azure นั่นเองฮะ ก็ใครที่ต้องการจะเอาไฟล์ หรือระบบเว็บของ สิ่งที่ คุณใช้ ขึ้นมาอัพบนคลาวด์ก็สามารถใช้ Microsoft Azure ได้ฮะ เพราะว่า Microsoft เนี่ยมีความน่าเชื่อถือด้าน Security อยู่แล้ว อีกทั้งยังจะมีลูกเล่นต่างๆ ให้เราสามารถเลือกเล่นได้มากมายและ อัปเดตให้เราได้เรื่อยๆอีกฮะทำให้ไม่ต้องยุ่งยากในการแก้ไขหรืออัปเดตเอง นี่เป็นข้อสำคัญของ Microsoft Azure ก็ว่าได้ฮะ ก็ขอจบ การสอนเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะ ถ้ามีคนสนใจเยอะผมจะกลับมาทำคลิป ใหม่อีกครั้ง ขอบคุณครับ
Something at the edge of space, calling us to fly away.